ตั้งงบผิดชีวิตเปลี่ยนยังไงไปดูกัน การที่เราตั้งงบผิดอะเฮีย
อืม
มันฟังคร่าวๆยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าพอมันผิดอะมันน่าจะมีผลกระทบเยอะเลยแหละ
คือก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คำว่าตั้งงบตั้งงบเนี่ยคือคำว่างบเนี่ยมันมาจากคำว่างบประมาณ
อืม
นะครับมีคำว่าประมาณอยู่นั่นหมายความว่า มันจะไม่ตรงเป๊ะๆมันจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงก็แล้วแต่ให้ความคลาดเคลื่อนเนี่ยน้อยที่สุดดังนั้นเนี่ยมันก็ต้อง พิจารณาให้ดีที่สุด
ถ้าเกิดตั้งงบแบบองค์ประกอบไม่ครบอะ
ไม่ครบอืม
มีผลกระทบอะไรบ้าง
ก็ บางที โปรเจกต์ที่เราคิดไว้เนี่ยบ้านที่เราคิดจะทำไว้เนี่ยอาจจะสะดุดเลยคือ ขึ้นไม่ได้ เพราะว่า เงินไม่ครบ
เพราะเงินมันขาดมือใช่ปะ
ใช่คือบางคนเนี่ยไม่ได้เผื่อค่าถมดิน
เออ
ไม่ได้เผื่อค่ารั้วอย่างเช่นตัวอย่าง
อืม
มีงบ สองล้าน
งบคือแบบอย่างถ้าเป็นกู้ก็คือ
ภาพรวมสองล้านทั้งหมด
แบบกู้ได้สูงสุดอะสองล้าน
อ่า โดนค่ารั้วไปแล้วโดนค่าถมดินไปแล้ว
อืม
สมมุตินะเหลืออยู่ประมาณล้านห้า
โอเค
อืมแต่ก็ยังอยากบ้านอยากได้บ้านไซส์ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตร ถามว่าตอนแรกมีงบสองล้านเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับ
อืม
มีความเป็นไปได้ แต่พอเงินมันเหลือลงมันเหลือล้านห้าแต่ก็ยังอยากได้บ้านหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรอยู่
อืม
โอโอกาสที่เรา มันก็ทำให้เราเนี่ย ต้องการที่จะหาผู้รับเหมาที่ทำราคาล้านห้าเนี่ยให้ได้
อ๋อก็คือพอองค์ประกอบไม่ครบ
ใช่
ทำให้เกิดเงินขาดมือ ก็กลายเป็นว่า
อืม ก็ต้องหาคนมาทำให้ได้
อืม
แต่งานแบบนี้มันไม่ได้
โอเค
อืม
อ่ะเมื่อกี้ผลกระทบจากองค์ประกอบไม่ครบ
ใช่
แล้วถ้าเป็นตั้งงบต่ำเกินไปอ่ะ
ตัวบ้านไซส์เดิมความสวยเหมือนเดิมความยากเหมือนเดิมแต่งบ มันต่ำลงมาแล้ว
มันจำเป็นต้องถอยลงมา
ใช่แต่ตัวเอง ไม่ยอมถอยฟังก์ชันไม่ยอมถอยขนาดไม่ยอมถอยความสวย หาคนมาทำให้ได้ในราคาที่ตัวเองมีอยู่แค่ล้านห้า กับร้อยแปดสิบตารางเมตร
ฉะนั้น อย่างที่เฮียเคยบอกว่า พอเจ้าของบ้านก็งบจำกัดด้วย
ใช่
แล้วไปเจอผู้รับเหมาที่ตีมาชนด้วยอย่างเงี้ย
อืม
โหมันเข้าทางเลยอะ
มันโอ้โห บ้านในฝัน
เออ อ่ะ
บ้านในฝันกับคนขายฝัน
ตั้งงบต่ำเกินไปอ่ะ นั่นคือการที่เราลดโอกาสตัวเองในการเจอผู้รับเหมาที่โอเคด้วยนะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเสมอว่า คนผู้รับเหมามือดีเนี่ย แน่นอนเขาเขาไม่ได้มีดีเฉพาะฝีมือเขามีดีในเรื่องของงานบริหารด้วย
อืม
พอเขาเจอแบบนี้เขาโดดหนีแน่นอนคุณสังเกตได้เลยว่าเขาเขาจะไม่ถ้าเขาเจอคุณสมมุติว่า หลังเนี้ยร้อยแปดสิบตารางเมตร
อืม
เขาตีมันแล้วอ่ะสองล้านสองล้านต้นๆคุณบอกว่าล้านห้าทำได้ไหม คุณคุณสังเกตได้เลยว่าเขาจะโดดหนีจากคุณทันทีเขาจะไม่อยากคุยกับคุณหรอกครับ
อืม
เพราะว่ามันเสียเวลาเขา
อืม แล้วผลกระทบอีกอันหนึ่งคือ
เราก็จะได้บ้านที่ไม่ตรงสเปค
อืม
มันก็จะเป็นปัญหาอยู่ตาม ตามหน้าเพจตามหน้าเว็บต่างๆก็คือ คือฝีมือไม่ไม่ได้นะครับเพราะว่า
มันก็มาจากราคาที่รับมานั่นแหละ
ใช่ครับ
อืม
ราคามันถูกคุณจะหวังให้คนที่มีความสามารถความมีฝีมือเนี่ยมาทำให้เราเนี่ย มันน้อยนะครับมันโอกาสที่คุณจะเจอมันน้อยมากๆคุณ
แล้วช่างก็ชอบมาบ่นนะว่าจ้างหกสิบจะเอาร้อย
ก็ ก็คุณยื่นราคาหกสิบไปเขาเอง
อืม
อืม
ใช่
คุณยื่นราคาหกสิบไปเขาเอง แต่เจ้าของบ้านเขาไม่รู้หรอกครับเขาคิดว่าคุณทำให้เขาร้อยนั่นแหละครับคือถ้าเกิดได้เนี่ย ได้บ้านเนี่ยก็อาจจะได้แต่บ้านเนี่ย ไม่ตรงกับ สาม ดี คือไม่สวยใช้วัสดุไม่เป็น
อืม
บ้านเละ ตำหนิเยอะครับ
เพราะว่าการที่งบมันต่ำอ่ะ โดยเฉพาะคือบ้านอ่ะโดยเฉพาะส่วนตกแต่งอ่ะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่ทำให้งบบานมากนะ
ใช่คือ คือบ้านอ่ะมันไม่ มันไม่ perfect หรอกครับเพียงแต่ว่า ยกเว้นว่าคุณจะเอาพวกวัสดุบิ้วเข้ามาประกบมันก็สามารถปิดร่องรอยได้แต่ว่าถ้าเนื้อด้วยด้วยตัวเนื้อบ้านเพียวๆเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับเพียงแต่ว่า ความ ความเรียบร้อยความดูดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเกรดของของช่างของผู้รับเหมาด้วยจะตั้งงบยังไงให้ถูกกับตัวบ้านเนี่ยอันนี้เนี่ยตอบยากจริงเพราะว่ามัน มันเกี่ยวข้องอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในแบบนะครับแล้วก็การพิจารณาแบบเนี่ยมันไม่ได้พิจารณากันแค่ดูกันแค่แป๊บเดียวแล้วแล้วอ๋อเลยมันต้องมานั่งดูดูกันหลายๆปัจจัยอย่างเช่นบางคนเนี่ย คิดว่าบ้านหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรสามนอนสองน้ำเนี่ยแต่ตัวเองอยากได้สามนอนสามน้ำเนี่ย ราคาไม่เท่ากันแล้วนะครับ
อืม
ห้องน้ำเพิ่มมาหนึ่งห้องเนี่ยในขนาดพื้นที่เท่ากันเนี่ยบ้านราคาจะต้องสูงขึ้นเข้าไปอีก นะครับ
เพราะว่าห้องน้ำแพง
ห้องน้ำเนี่ยคือส่วนที่แพงที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยคุณเพิ่มห้องน้ำเข้าไปหนึ่งห้องเนี่ยแน่นอนราคาบ้านจะต้องขึ้นจากปกติเนี่ยห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทแล้วแน่นอนบางคน
อืม
ถามว่าเราจะตั้งงบยังไงให้มันถูกต้องบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ตอบค่อนข้างยาก
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ในการตั้งงบมันก็คืองบงบขอให้ครอบคลุมไว้ก่อน
มีค่าเผื่อต้องมีค่าเผื่อโดยเฉพาะคนตีคนตีราคาหรือผู้รับเหมาหรือช่างเนี่ย
อืม
ต้องมีค่าเผื่อสำหรับตัวคุณเองถ้าคุณไม่มีค่าเผื่อเนี่ยคุณอาจจะตกหน้าผาได้นะครับ
ฉะนั้นค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้ ตั้งงบให้ครอบคลุม จะได้ไม่ตกกระจายและ ยังมีโอกาสได้เจอผู้รับเหมาที่
มือดี
มือดีและมีความรับผิดชอบอยู่
ครับ